สวัสดีนะครับทุกคน ในตอนนี้อยู่กันในรายการข่าวสด CB ผม CB ทำการรายงานข่าว ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มตรงกำลังเกิดเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในแพลตฟอร์ม Roblox เกมดัง 2 เกมอย่าง Grow a Garden และ Steal a Brainrot จะทำการอัปเดตในเวลาเดียวกันในชื่ออีเวนต์ว่า Admin War เป็นเวลา 3 ทุ่มนะฮะที่จะเกิดการอัปเดต แต่ในตอนนี้เวลา 2 ทุ่มตรงเกม Steal a Brainrot ได้ทำการแจกอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เริ่มจากกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ พอดีว่านักข่าวตก patch ไปนาน <laughs> อะไรวะเนี่ย ลาวางั้นเหรอฮะ ดูดิ นี่ครับทุกคนลาวาเริ่มจาก common <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าในฝั่งของ Grow a Garden กำลังทำการแจกอะไรหรือเปล่า คงต้องตัดช่วงไปให้กับนักข่าวภาคสนามที่นั่น ไม่มีครับ <laughs> เรามาตั้งแต่2 ทุ่มมากลัวเข้าเซิร์ฟวีไม่ได้ <laughs> นี่ตอนนี้ก็เริ่ม lag แล้วเนี่ยมันมี delay สักหน่อยนะอ๋ออะไรวะเมื่อกี้เหมือนวาร์ปได้นะฮะ เราเคยลองไปครั้งหนึ่งตอนช่วง3 ทุ่มอัปเดตไหนสักอัปเดตนะฮะ ลองเข้าเซิร์ฟวีเข้าไม่ได้ว่ะ <laughs> อีเวนต์ลาวาอีก7 นาทีเราจะหมดแล้ว ยังไม่มีลาวาตัวดีๆเลยเหรอ โอ้โห นี่ตัวอะไรอ่ะ ไม่เห็นเคยเห็นเลย บัมบีนี่คลอสตีนี่ เป็นตัวระดับ epic ลาวา ก็คือจิงโจ้ป่ะเนี่ย หรือกวางอ๋อไม่หรอ <laughs> อยู่เฉยๆ อย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เครื่อง fail machine เอาไปเลย นี่แน่ <laughs> สองตัวแล้ว ว้าวว้าวบินเข้าไปแบบข้างในนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยข้างในนี้มีลิงมะพร้าวแล้วก็กล้วยนกแก้วเหรอกับลิงมะพร้าว rainbow ก็จระเข้แบบ rainbow <laughs> โอกาสที่เราจะได้มีบอกแบบนี้เลยเหรอเนี่ยทำไมหน้าตามันดูไม่ดีเลย 18% 18% 42% และ 22% อันนี้น่าจะเป็น Brainrot God ที่เราเอาใส่เข้าไปฮะใส่ไอ้เจ้านกแก้วหัวกล้วยนี่คือเพื่อเอานกแก้วหัวกล้วยอีกทีหนึ่งงั้นเหรอสุดยอดไปเลย เอาเลย <laughs> ทำทำไมวะ
A few moments later.
เหลืออีกเพียง 5 นาทีเท่านั้นเกม Steal a Brainrot ก็จะทำการอัปเดต Admin War เข้ามาแล้วนะ ในระหว่างที่กำลังรออยู่นั้น เราไปดูไอ้เจ้านี่กันดีกว่า <laughs> มันได้อะไรก็ไม่คุ้มไหมวะ เอาเจ้าว้าว นี่ผมฮะ
Nice.
กลับเข้ามาได้แล้วทุกคนอะไรเหลือแค่10 กว่าวิเท่านั้น อะไรก็ไม่รู้งงเลยอยู่ดีๆ Roblox ก็ล่มสภาพหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยผมกำลังจะทัวร์อวกาศแล้วครับ To the moon ว้าวไปไหน <laughs> ทุกคน จอผม ยังอยู่ดีไหมหรือผมค้างไปแล้วนี่ไงทุกคนผมนิ่งฮะบอลเกเก อะไรนี่คือสถานะอะไรและนี่ตัวอะไรกาแล็กซี่อ๋อระดับกาแล็กซี่วะทุกคนนี่คือเรามุ่งหน้าสู่ดาวดวงใหม่แล้วสินะขอเก็บมาหน่อยได้ปะล่ะสักตัวเนาะ legendary ก็เอาแม้จะไม่มีหน้าตาก็ตามปีปีโปเตโตไม่เห็นหน้าครับคุณเป็นใครวะเฮ้ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ <laughs> epic ติดกาแล็กซี่ก็กลายเป็นสีม่วงแบบนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เป็นกาแล็กซี่อีกแล้วแต่เป็น common อ่ะมันมีแผนกกาแล็กซี่เลยใช่ไหมนี่ไงเหนือฟาลาวาเข้าไปอีกเฮ้ยเปิดกล่องได้แล้ว open วัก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 วิ่ง เสือแตงโมตุงตุงซาฮูล่าตัวจุดเริ่มต้นการเป็นสมองเน่าอ้าวระดับกาแล็กซี่เก็บไปดูเล่นหน่อยแล้วกัน
Tung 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 sahur.
ตุงตุงตุงซาฮูล่าจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ ทุกคนสมองเน่าเพราะเจ้าตัวนี้นี่แหละอัปเดตทั้งทีจน Roblox ล่มแค่นี้เหรอเฮ้ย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 ตัวนั้นมันถึงขาจะไม่ขยับแต่มองดูก็รู้ว่าคือฉลามแน่นอนทาราเลโลทาราล่า Brainrot God เอามา
Tralalelo tralala.
โอ้ยอยากให้ Brainrot God ติดกาแล็กซี่จังเลยอ่ะนี่อะไรเนี่ย sigma boy <laughs> sigma boy มันคือแพนกวินหน้าซูชิเหรอเฮ้ยเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะมันลองหนอยู่เราไม่เห็นหน้าตาเขาด้วยซ้ำแต่มันเป็น mythic เลยนะเอา มา
Leru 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 le.
เลลูเลลูเลลูหมดแล้วแหละ3 2 1จบกาแล็กซี่ข้างบนหายไม่หายยังอยู่อ้าว <laughs> วิหายแล้วนี่คืออัปเดตที่ทำให้ Roblox ล่มสินะเนี่ยนะเอาจริงปะเนี่ย Roblox มัน shutdown อะแต่ในตอนนี้เราจะเริ่ม start event กันในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะแล้วก่อนนั้นคืออะไรอ่ะไอ้นี่ขึ้นยานอวกาศโอ้เขาเริ่มแล้วนะทุกคนแสดงว่าเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มสินะของจริงเนี่ยมันจะมาหลังจากนี้โอ้โห เราลุ้นไปด้วยกันฮะว่าอัปเดตจริงๆของเกมนี้มันคืออะไร
A few moments later.
มาแล้วทุกคนอัปเดตใหม่จริงๆอ้าวเพลงมีลิขสิทธิ์ด้วยแน่ปิดไงโอ้โอ้วันเดินไปสู่อะไรก็ไม่รู้ปิดไงวะเวละ โอ้โอ้มาโอ้แย่แล้วคงต้องขอทำการปิดเพลงเอาไว้ก่อนนะฮะไอ้มานี่น่าจะมีลิขสิทธิ์ <laughs> นี่แหละคืออัปเดตของแท้ มีแจกโชคให้ทั้งหมด15นาทีแล้วก็ อีเวนต์ประเทศชาติเหรอเฮ้ยมีอะไรมาอีกแล้วเฮ้ยแมวบินใหญ่เลยเอ้กุ้งก็เต้นรำโอ้โหติดอย่างเดียวแม่งเพลงมีลิขสิทธิ์อยากจะเปิดแล้วเกิน <laughs> มาแล้วมาแล้วเนื้ออะไรอ่ะโอ้ยตัวระดับแรเองแต่ติดเหมียวเฮ้ย ไอ้นี่ก็กอง Brainrot God ออกมาโอ้โหติดธงชาติด้วย <laughs> ของดีมาแล้วเว้ยนี่สิอัปเดตเกมนี่ common เอ้ยติดแมวว้าวว้าวมันควรแจกเจ้ากาแล็กซี่เพิ่มมาด้วยเออเยอะเยอะเฮ้ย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  เย้เย้เต้นเป็นลิงเลย เฮ้ยเฮ้ยปูไปแล้วปูไปแล้วนี่ตัวอะไรวะเนี่ย mythic เอ้ยตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับ คุณมันธรรมดาเกินไป นี่หวังว่า Roblox จะทำการเออชาเฮ้ยเฮ้ยแมวกำลังตกใจเลยฮะทุกคนดูดิดูดิดูดิแต่มันไม่ค่อยมีตัวดีๆเลยอ่ะ มันเป็น common อ่ะ นี่ epic อ่ะ นี่ขนาดให้โชคแล้วนะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ legendary ทุกคน สิงโตทันตะวันไลออนเนลแคสโตเซล โอ้โห ข้อเท่อุ้ยแมวตกใจเลย เอ้าดีสนะสองอันเลยอ่ะ อยากได้ที่มันสูงกว่า epic อ่ะ พอจะเป็นไปได้ไหมครับ โยโยโยเพลงกำลังมานะฮะ แต่ทุกคนคงไม่ได้ยิน ผมเองก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน ทุกอย่างจะหายไปหมดแล้ว แต่เรายังไม่ได้ตัวดีๆเลยทุกคน นี่เรามีโชคจริงปะเนี่ย โอ้อะไร อ๋อมันหาย ช่วยประทานอะไรดีๆให้เราหน่อยได้ไหมครับ ที่ผมมีโชคนะครับ โอ้โอ้ยไอเป็ดสีทองอ่ะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ ไม่มีแจกอะไรแล้วเหรอ นอกจากโชค 10 นาทีเนี่ยเหรอ ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาก็ยังคงเป็นน้ำจิ้มรอบที่ 2 นะคะทุกคน จากที่ผมได้เข้ามาดูหน้าเว็บ เขาเปลี่ยนเวลาอัปเดตเป็น 10 PM ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็คือ 4 ทุ่มตรงนั่นเอง <laughs> จะเริ่มทำการสตาร์ทอีก 20 นาทีนั่นเอง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้น้ำจิ้มเหรอนี่ อัปเดตยังไม่มาครับทุกคน ก็พอเข้าใจได้แหละนะ ใครเข้าไปคิดอัปเดตแอดมินวอลว่าเฮ้ยสองเกมดังอัปเดตพร้อมกัน Roblox ล่มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะเทเทเทซาฮูล่ะ
Tetete
diamond เลยนะ ดวงเริ่มมาแล้ว ในตอนนี้เขาเพิ่มเวลาอัพโชคแค่เป็น 30 นาทีแล้วอะน่าจะแจกแค่สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟล่มนั่นแหละ 30 นาทีอะมันต้องมีsecret ตัวใหม่ๆโผล่บ้างแล้วปะแต่ถามว่ามีไหม nope นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยดวงเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะเบลลากอต เฮ้ยเต็มผมไม่นะ อะไรก็ได้ เอาไปก่อนเอาไปก่อนออกไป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  เธอเป็นใคร ฉลามชมพู
Tralalita tralala.
เป็นแฟนของตัวนั้นเหรอ ไม่เก่าไม่รู้ แต่เธอมีชื่อว่าฮาลาเลตาฮาลาลาตัวนี้ได้แล้วเหรอ Brainrot God ที่ติดชื่อประเทศ เดี๋ยวนะ ก่อนจะเปิดอะไรดีสุด ดีสุดคือตัว 10%ตัวนี้ที่ถือปืน ถ้าเราได้เสือผลไม้นี่คือ สวย โอเค งับ ตัวถือปืน ถือปืน ถือปืน เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไม่เอาโอ้เหลืออีกแค่เพียง 5 นาทีเกมก็จะทำการอัปเดตอย่างแท้จริงแล้วนะฮะ ในตอนนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วด้วย คนนี้รู้สึกจะชื่อเจนเดลแอดมินผู้อัปเดตเกม Grow a Garden ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมานอนอยู่ตรงนี้ <laughs> สถานะใหม่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจที่กำลังติดเหล่าสมองเน่าของเราอยู่ นี่ ง่วงนอน <laughs> เหมือนกับคุณเจนเดลคนนี้เลยกำลังง่วงนอน และเราก็ได้ตัวที่ติดสถานะง่วงนอนมาอีกตัวด้วย คือตัวนี้เป็น Brainrot God ฮาลาเลโลฮาลาล่าติดง่วงนอน แล้วก็กล่องนี้ฮะ Lucky Box Admin มันไม่มีขายใช่ไหมเราก็เลยจะมาเปิดพร้อมกับทุกคนนี่แหละ เอานะ โอ้ secret เลยเหรอ อ๋อ คือการันตี secret ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใครวะลอตบอมบีนี่ทอชเป็นเป็ดน้อย ขี่ยานพับพับพับโอ้นี่ไง นี่ไงเออไม่ใหม่แล้วแหละ น่าจะเก่า <laughs> เก่ารวย เก่าเกินไปแล้วเฮ้ยในที่สุดดวงก็มา แม้จะเป็นตัวที่เคยได้แล้วก็ตาม เป็น secret ระดับโก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็อีกแล้ว เป็น Brainrot God โอ้โหไม่ติดสถานะระดับเลยเหรอ โอ้ เออ
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
อ๋อนี่เหรออัปเดตที่แท้จริง อ้าว ขึ้นจรวดรอบสอง ผมเคยขึ้นแล้วรอบหนึ่ง พอจะมีประสบการณ์อยู่บ้าง นั่งเลย <laughs> และนี่คือแอดมินวอลสินะ คนที่โดนเหยียบไปตะกี้น่าจะเป็นคุณเจนเดล และคนที่เหยียบก็คือแซมมี่ใช่ไหมฮะ แอดมินของเกม Steal a Brainrot แต่ตอนนี้ได้เวลาพุ่งทะยานสู่อวกาศอีกครั้ง โอ้ไปแล้ว ได้เห็นสักทีว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกมันภาพมันมืด อ่ะ แบบนี้แหละมืดเลย อย่าบอกนะมืดอีกแล้ว กลับมาอีกครั้งกับกาแล็กซี่ แต่รอบนี้มาพร้อมโชคนะ ถึงจะเหลือ 4 นาทีก็ตาม มาดูซิว่าจะมีตัวเดเต็นหรือเปล่า โอ้มาแล้วหนึ่งตัว Legendary เนี่ยนะ บ้าบอที่สุดวินี่มัน Mythic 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 นั่นเลย เอามา เธอหน้าตาไม่คุ้นเลยอะทาโคดูโคทูลูเดลาเปเลสโดตุอ๋ออ่านถูกไหมเนี่ย
Tracodu.
อูดแล้วฮะ อูดที่นั่งรถใช่ไหมฮะ <laughs> ออกแนวทะเลทรายหน่อยๆโชคได้หมดลงไปแล้วทุกคน และสิ่งที่ได้มากับโชคนั้นก็คือเจ้าตัวนี้ตัวเดียวที่พอจะดูดีอยู่บ้าง ระดับ Mythic เฮเทเทซาฮู เป็นตัวติดกาแล็กซี่ที่หน้าตาออกจากจิ้มลิ้มไปสักหน่อยนึง แต่ก็เป็นตัวเดียวที่ได้มาและน่าสนใจนะฮะ ที่เหลือไม่มีเลย และตอนนี้ ว้าวกาแล็กซี่โผล่มาจริงๆแล้ว พอลองรีเกมดูสักรอบหนึ่ง เฮ้ย อะไร ยีราฟาซิเลเต
Giraffa celeste.
Brainrot God ระดับกาแล็กซี่เฮ้ยโชคดีทั้งที่ดวงหมดแล้วเนี่ยนะโอ้แล้วนี่สินะฮะ อัปเดตที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างนี้เอง ตอนแรกมันไม่มีอะไรโผล่เลยอะเกมเราคงจะ bug แหละ แต่พอเราได้ออกเข้าใหม่สักรอบหนึ่ง ตอนนี้ตัวที่เคยล่องหนก็ติดแล้วเหมือนกันนะ <laughs> นี่เลโลเลโลเลโลเลที่ตอนแรกมันล่องหนอยู่อ่ะ มันก็คือเป็ดกระบองเพชรนั่นเองงา เหลืออีกเพียงแค่ 20 วินาทีเท่านั้น อีเวนต์ Galaxy อันใหม่นี้ก็จะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ รอบ 2 แล้วนะที่เราได้เจออีเวนต์เนี่ย เรายังไม่มีตัวดีๆเลย <laughs> ดวงมันไม่มาครับทุกคน ก็คงทำอะไรไม่ได้นะ การที่จะให้ตัว secret สักตัวโผล่มาคงเป็นเรื่องยากโผล่มาแล้วติด Galaxy ด้วยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ จบแล้วฮะ คิดว่าน่าจะหมดอัปเดตแล้วไหมคงไม่มีอะไรแล้วแหละ เลื่อนมาตั้งหลายรอบจาก3 ทุ่มเป็น4 ทุ่มคงไม่มี5 ทุ่มนะ <laughs> ก็ถ้าเกิดยังมีอัปเดตหลังจากนี้น้องๆก็พิมพ์บอกไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะ ส่วนสำหรับในวันนี้กับอัปเดตแอดมินวอลก่อนจะจากกัน เราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าสุดท้ายแล้ว ใครคือผู้ชนะในศึกนี้ เริ่มจากคุณเจนเดลอย่างโกลบอักกราเดนน่าจะอัปเดตเสร็จแล้วมั้งเนี่ย ตัวเขียวอือขนาดนี้ มีผู้เล่นในตอนนี้อยู่ที่ 13 ล้านคนด้วยกัน อ้าว ไม่ถึง 20 แล้วนี่ สงสัยจะมาเช็คช้าไปหน่อย ส่วน Steal a Brainrot มีคนเล่นอยู่ 20 ล้านคนด้วยกันนะฮะทุกคน <laughs> ดูเหมือนว่าในครั้งนี้จะเป็นชัยชนะของคุณแซมมี่จาก Steal a Brainrot ซะแล้ว สีแดงแรง3เท่านะ <laughs> มีเพียงเท่านี้นะฮะทุกคน เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.